สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูเบนอีกแล้ว เช่นเคยนะคะ ครูเบนชื่อจริงชื่อคุณครูธัญญาบุญเสริมนะคะ ครูเบนสอนอยู่ระดับชั้นอนุบาลสองนะคะ วิชาแบบพัฒนาเชาวน์ปัญญา อนุบาลสอง วันอังคารที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกสาม นะคะ เวลา ศูนย์เก้าจุดสามศูนย์ ถึง หนึ่งศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกานะคะ อ่ะ วันนี้เด็กๆหยิบหนังสือแบบพัฒนาเชาวน์ปัญญาขึ้นมาเลยค่ะ อ่า หยิบขึ้นมาหรือยังคะ เตรียมดินสอยางลบขึ้นมาด้วยนะคะ พร้อมหรือยังคะ อ่ะ พร้อมแล้วเราเปิดไปข้างในกันเลยนะคะ เด็กๆเปิดไปหน้าที่ สิบเอ็ด นะคะ เปิดไปหน้าที่ สิบเอ็ด เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านโจทย์ตามครูเบนนะคะ ให้นักเรียนเขียนกากบาท ทับภาพในวงกลม ที่นำมาซ้อนกันแล้ว ได้ภาพทางซ้ายมือที่กำหนดให้ โอเค ให้นักเรียนเขียนกากบาททับภาพในวงกลมนะคะ ที่นำมาซ้อนกันแล้ว ได้ภาพทางซ้ายมือที่กำหนดให้นะคะ อ่ะ ซ้ายมือของเราก็จะมีภาพที่กำหนดให้นะคะ เรามาดูช่องที่หนึ่ง ที่ทับกันอยู่มีรูปอะไรบ้างนะคะ อ่ะ มีรูปสี่เหลี่ยม รูปสามเหลี่ยม และก็รูปสี่เหลี่ยมที่วางทับกันอยู่ใช่ไหมคะ อ่า เรามาดูในวงกลมนะคะ วงกลม วงกลมที่หนึ่งก็จะมีรูปอะไรบ้างคะ รูปสี่เหลี่ยม รูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม ตรงไหมคะ ตรงกับด้านซ้ายมือไหมคะ อ่า ตรงแล้วก็กากบาททับเลยนะคะ อ่า ไหนดูวงกลมถัดไปหน่อย มีสามเหลี่ยม มีกากบาท มีสี่เหลี่ยม อันนี้ไม่ใช่นะคะ ต่อไปสามเหลี่ยม ดาว ห้าเหลี่ยม อันนี้ไม่ใช่นะคะ อ่ะ เรามาดูข้อที่สองกันเลยนะคะ ข้อที่สองก็จะมีรูปวงกลม รูปดอกไม้ แล้วก็รูปสามเหลี่ยมนะคะ อ่า เรามาดูวงแรก วงแรกก็จะมีดอกไม้ มีสี่เหลี่ยม มีห้าเหลี่ยม อันนี้ใช่ไหมคะ อ่า ไม่ใช่ เราไม่ต้องการนะคะ ต่อไปมีรูปดอกไม้ รูปวงกลม รูปครึ่งวงกลม อันนี้ใช่ไหมคะ อ่ะ อันนี้ไม่ใช่นะคะ ต่อไป มีวงกลม มีดอกไม้ มีสี่เหลี่ยม อันนี้ใช่ไหมคะ อ่า ตามที่กำหนดไว้ใช่เลย กากบาททับเลยลูก ข้อต่อไปข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามเรามาดูมีรูปอะไรบ้างเอ่ยนะคะ ข้อที่สามก็จะมีหยดน้ำนะคะ หยดน้ำแล้วก็สี่เหลี่ยมเนี่ยอันนี้คือรูปสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็ครึ่งวงกลม นะคะ อ่ะเรามาดูรูปแรกนะคะ มีอะไรบ้างเอ่ย มีห้าเหลี่ยม มีสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีหยดน้ำ อันนี้ถูกไหมคะ ไม่ถูกนะคะ ต่อไปมีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีด้านเท่ากันนะคะ แล้วก็มีหยดน้ำ มีครึ่งวงกลม อันนี้ตรงไหมคะ อ่า ตรงตามที่กำหนดไว้เลย กากบาททับเลยค่ะ อ่ะ ต่อไป ห้าเหลี่ยม วงกลม หยดน้ำ อันนี้ไม่ใช่นะคะ อ่ะ เรามาดูข้อที่สี่กันเลยนะคะ ข้อที่สี่ก็จะมีรูปดาว แล้วก็ห้าเหลี่ยม แล้วก็สามเหลี่ยมนะคะ อ่ะ เรามาดูในวงกลมกันเลยนะคะ มีดาว มีสามเหลี่ยม มีห้าเหลี่ยม ถูกไหมคะ อ่ะ ถูกกากบาททับเลยนะคะ ถัดไปสามเหลี่ยม กากบาท สี่เหลี่ยมผืนผ้า อันนี้ไม่ถูกนะคะ รูปดาว วงกลม ห้าเหลี่ยม อันนี้ไม่ถูกนะคะ อ่ะ ข้อที่ห้า ข้อสุดท้ายล่างสุดเลยนะคะ มีรูปดอกไม้ มีสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็มีห้าเหลี่ยมนะคะ ที่วางทับกันอยู่นะคะ อ่ะ เรามาดูรูปที่หนึ่งกันเลยนะคะ มีดอกไม้ มีสี่เหลี่ยม มีครึ่งวงกลม ใช่ไหมคะ อ่า ไม่ใช่นะคะ ต่อไปมีสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีดอกไม้ มีห้าเหลี่ยม อันนี้ตรงไหมคะ อ่า ตรงกากบาททับไปเลยนะคะ อ่ะ รูปต่อไป มีดอกไม้ มีสามเหลี่ยม มีสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ อันนี้ไม่ใช่นะคะ เด็กๆกาครบหรือยังเอ่ย อ่า ถ้าครบแล้ว เราเปิดไปหน้าที่สิบสองกันเลยนะคะ เปิดมาหรือยังเอ่ย หน้าที่สิบสองนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านโจทย์ตามครูเบนนะคะ ให้นักเรียนเขียนกากบาททับภาพ ในวงกลม ที่เหมือนกับภาพทางซ้ายมือ ที่กำหนดให้ อ่า ให้นักเรียนกากบาททับภาพในวงกลมที่เหมือนกับภาพทางซ้ายมือที่กำหนดให้นะคะอ่ะเรามาดูรูปภาพทางซ้ายมือก่อน มีรูปอะไรบ้างเอ่ยนะคะ ข้อที่หนึ่งมีรูปเด็กผู้หญิงกำลังถือกระเป๋าจะไปโรงเรียนใช่ไหมคะ รูปที่สองมีเด็กผู้ชายยืนตรงเท้าชิดมือแนบลำตัวนะคะ ข้อที่สามเป็นรูปกล้วย อ่าหนึ่งหวี นะคะหนึ่งหวีใหญ่ๆเลยนะคะ อ่ะข้อต่อไป นกกำลังหันหน้าคุยกันนะคะ อ่ะข้อสุดท้ายข้อที่ห้าลิงกำลังจะกระโดด นะคะ มืออีกข้างอยู่ตรงใต้คาง มืออีกข้างหนึ่งอยู่ตรงข้างหลังนะคะ อ่ะเรามาดูพร้อมกันเลย เรามาดูข้อที่หนึ่งนะคะ เป็นรูปผู้หญิงกำลังถือกระเป๋ากำลังจะไปโรงเรียนเลยนะคะ อ่ะ วงกลมแรกเด็กถืออะไรคะ อ๋อ ถือตะกร้าจะไปตลาดใช่ไหมคะ อ่ะต่อไปถืออะไรคะ ถือหนังสือกำลังจะไปอ่านหนังสือใช่ไหมคะ อ่ะรูปสุดท้ายเด็กผู้หญิงถืออะไรคะ ถือกระเป๋ากำลังจะไปโรงเรียนเหมือนกันไหมคะ เหมือนกันกับภาพแรกไหม เหมือนกากบาททับเลยนะคะ ต่อไปเด็กผู้ชายยืนตรง มือแนบลำตัวนะคะ อ่ะวงกลมรูปแรกเด็กยืนตรงไหมคะ มาดูซิ มือแนบลำตัวเท้าชิดโอ้ยเก่งมากเลยกากบาททับเลยเหมือนกันเลยนะคะ รูปต่อไป ผู้ชาย ยืนขาไม่เท่ากัน ขางอข้างหนึ่งนะคะ ส่วนรูปสุดท้ายเด็กผู้ชายเอามือไปไว้ข้างหลัง นะคะ อ่ะมาดูข้อที่สามเป็นรูปกล้วยนะคะ กล้วยหนึ่งหวีมีกี่ลูกเราลองมานับดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่ะ มีทั้งหมดเก้าลูกนะคะ เรามาดู รูปแรกมีกี่ลูกลองนับกันดูสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้มีหกลูกใช่ไหมคะ ไม่ใช่ เพราะว่าหนึ่งหวีมีเก้าลูกนะคะ อ่า ต่อไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้มีห้าลูกยังไม่ถึงเก้านะคะ ต่อไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่า อันนี้ครบเก้าลูกหนึ่งหวีเรากากบาททับเลยนะคะ ข้อที่สี่เป็นนกใช่ไหมคะ นกกำลังหันหน้าคุยกันเลยนะคะ วงกลมแรกนกหันหน้าไปทางไหนคะ อ่ะนกหันหน้าไปทางเดียวกัน อันนี้ไม่ใช่นะคะ วงกลมที่สองนกกำลังทำอะไรคะ หันหน้าคุยกัน แล้วก็กากบาททับเลยนะคะ วงกลมที่สามนกหันหลังให้กันนะคะ อ่ะข้อสุดท้าย ลิงกำลังกระโดดนะคะอ่าเรามาดูรูปที่หนึ่งเหมือนไหมคะ มืออยู่ใต้คางอีกมือนึงอยู่ข้างหลังขาไม่เท่ากันเหมือนไหมคะ อ่าเหมือน กากบาททับไปเลยนะคะ อ่ะเรามาทบทวนว่าเรากากบาทอันไหนไปบ้างแล้วนะคะ เด็กผู้หญิงถือกระเป๋า เด็กผู้ชายยืนตรง อ่าแล้วก็กล้วยหนึ่งหวี แล้วก็นกหันหน้าคุยกัน แล้วก็ลิงกำลังกระโดดนะคะ เด็กๆทำเสร็จหรือยังคะ อ่าเสร็จแล้วเก่งมากเลยนะคะ วันนี้ครูเบนก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปครูเบนก็จะมาสอนหน้าถัดไปนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เด็กๆอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ